อุ้ยอุ้ยเอาแล้วมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว เอาละเอาละเออเออ เอาละเอาละพาเพลินเห็นพี่เห็นพี่ก้าไม่ทำเห็นพี่ก้าไม่ทำ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจัดการนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโหดสิ่งที่ที่ต้องการไง หนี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 แล้วหนีแล้วมีหนีแล้วหนีแล้วเออเออระวังหัวโขกไอ้นี่ หนีหนี เออเออ พาเพลินเข้ามาเออ ฝั่งไหนนะ อ๋อ อ้าวคาบเชือกจูงไปไหน คึกมาก อ้าว ลงได้เหรอลงได้เหรอพาเพลินโดดไม่เป็นลงไม่ได้หรอก เออไม่ได้ลงหรอก โดดไม่เป็นอ่ะ ฮะ โดดไม่เป็นน่าสงสาร น่าสงสาร ไหม มานี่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  มามามาแม่พาลงมามา มามามา อ่ะเดี๋ยวแม่อุ้มลงเดี๋ยวแม่อุ้มลง ยาฮูไปแล้วค่ะไปแล้ว